ลงพื้นที่วันนี้เนี่ย คือโครงการโคกหนองนาโมเดล ที่ได้รับงบประมาณลงมานะคะ ในการดำเนินงานในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ต้องมามีกิจกรรมในเรื่องของการเอามื้อ เป้าหมายที่เอามื้อก็จะมีครัวเรือนนะคะ มีครัวเรือน ที่เป็นคนดำเนินการในเรื่องของโคกหนองนา แล้วก็มี คนดำเนิน
ประโยชน์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
แต่จด
มีหลายอย่างครับผม
ตอนนี้มันมัดเอวไว้แล้วก็เขย่าก็
ก็คือ
เขย่าทุกได้ทุกเวลามันจะได้แดง
ยังปล่อย
ถ้างั้นมันติดก้นมัน
อันนี้บำรุงพืชแล้วก็ให้สัตว์กินได้นะครับผมให้วัวให้ควายอะไรเงี้ย
เป็นชีวภาพ
ครับ
ปลอดสาร คนก็ดื่มได้ครับ
ก็คือ2 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรให้วัวให้ควายอะไรเงี้ย
น้ำไล่แมงนี่
ไปหมดเลยนะครับ
ได้กิน
ได้กินก็โอเคแล้วใช่ไหม ครับ
ก็คือ700 มิลลิลิตร
ครึ่งเดียวครึ่งเดียว
ก็คือครึ่งนึงครับผม
กินไข่เน่าป่ะ
ถ้าจะให้สุดยอดก็คือใส่พริกแกงนะครับ
เพราะในนั้นครบกว่า
แค่โดจะมีส่วนผสมของตะไคร้ข่า
ใบกูด ตะไคร้ข่าพริกหอมกระเทียมอยู่หันเบิดบ่
ครับแล้วก็ยาเส้นนะครับผม
อันนี้ของใครนะของลุงสิทธิ์แล้วเนี่ย
กระดาษไปเลย ก็คืออันนี้จะทำให้แมลงมันเมานะครับผม
ยาเส้นนะ อันลุงชวดของลุงกงเนาะ
ก็คือ 3 ซองครับพอดีอันนี้แบบ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม
อ๋อต้องใช้ถุง ความปลอดภัย
มีกิจกรรมเอามื้อ ตำบลบัววัฒนาหมู่ 1 บ้านนางสาวจิรัชยา คำเพลิง
ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบายหากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืน
นี่กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ครับอันนี้หลุมเพาะเพียงนะครับหลุมเพาะเพียงเรา ตรงกลางเราจะปลูกกล้วยนะครับมันจะมีกล้วยมีไม้ยืนต้น มี ไม้ผลแล้วก็พวกไม้อายุสั้นนะครับ
พัฒนาคุณภาพชีวิตฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทยเพื่อยุคหลักทฤษฎีใหม่
ดูครบ
น้องนาโมเดล โคกหนองนาเริ่มคิดอาสาความคิดก้าวหน้าทำงานมีจุดหมาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบายหากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืนหากแม้นทำได้เมืองไทยเรายั่ง
นี่คือแหล่งอาหารของเรานะครับภายในอนาคต